ต่อไป
ต่อไปคู่รูปาคันธาเจ้าค่ะ
รูปาคันธา อนุโลมใน
อนุโลมปุจฉา
โลมปุจฉาหน้า
สามห้าแปดถึงสามห้าเก้าเจ้าค่ะเอกสารหน้าห้าสิบ
อืม สันนิษฐาน
สันนิษฐานรูปาเคยเกิด ก็ได้กามได้รูปได้อสันสองขาเจ้าค่ะ
มีกาม มีรูปรูปต้องเว้นสุทธาวาสด้วย
สุทธาวาสด้วยเจ้าค่ะ
เป็นสุขเป็นสุข สันสองขาด้วยนะมานะ
เจ้าค่ะ
อืม <coughs> สังสยะท่อนแรก แต่
คันธา จักไม่เกิดเจ้าค่ะ
แต่คันธาจักไม่เกิด
ก็ได้ปัจฉิแล้วก็กมด
คันธาจักไม่เกิด
ได้กาฉิ
ปัจฉิก็แน่นอนเลย
เจ้าค่ะได้กาฉิมาเจ้าค่ะ
อืม ปัจฉิมาก่อนเลยนะกาชิ
ได้กาฉิแล้วก็มีอ้อม
มีเลยตรง
แล้วก็กมดก็คือรูปกับอสันเจ้าค่ะรวมเป็นรูป
ส่วนกมดเนี่ยคือรูปกับอสัน
เจ้าค่ะ
อืม นะ
เจ้าค่ะ
อันนี้มันมีทั้งปัจฉิและไม่ใช่ปัจฉิก็เลยไม่ต้องแยกเป็นโดยตรงโดยอ้อม
เจ้าค่ะ
ตรงปันนี้เป็นการนี้ไหมคะ
หืม
ตรงปันนี้ค่ะเป็นกาการนี้ไหม
อะไรนะ
ปะนี้อะค่ะ ใช้การนี้ไหมคะ
กาฉิ
แทนการนี้ก็ก็นั่นผิดอยู่นะ เพราะนั่นผิดอยู่ ต้องเป็นการนี้ แต่โดยรวมมันคือกาฉินะ นี่รวม นั้นอันแยก วิสัชนารวม กามาวจเรปัจฉิมวิกานังส่วนรูปสองขาก็รูปาวจรานังไป
เจ้าค่ะ
สังสยาท่านที่สองคันธาก็จะเกิดกามชัวร์เลย
ก็ได้กามไปกามซ้ำเจ้าค่ะ
กามไปกามซ้ำ ก็เลยวิสัชนาว่า
อิตเรสังกามาวจรานัง
อืมที่ต้องมีเตรสังเพราะว่า
ว่าทำบทเดียวมีปัจฉิมา
บทเดียวมันมีกามที่เป็นปัจฉิไปนะ
เจ้าค่ะ ใครต้องเว้นปัจฉิ
เอาละ อ่านได้เลย
อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะรูปายตนังอุปัชชิตถะตัสสะตัตถะคันธายตนังอุปัชชิสตีติ รูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดคันธายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา กามาวจเรปัจฉิมภวิกานัง รูปาวจรานังเตสังตัตถะ รูปายตนังอุปัชชิตถะโนจะเตสังตัตถะคันธายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังกามาวจรานังเตสังตัตถะ รูปายตนันจะอุปัชชิตถะ คันธายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในกามภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในรูปภูมิในภูมินั้น รูปายตนะเคยเกิดแต่คันธายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลทั้งหลายที่เกิดอยู่ในกามภูมิ ที่นอกจากปัจฉิมภวิกะเหล่านั้นในภูมินั้น รูปายตนะก็เคยเกิดคันธายตนะก็จักเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพาน ในกามสุคติภูมิกับกามสุคติภูมิเจ็ด ปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับกามภูมิสิบเอ็ดปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิ กับรูปภูมิสิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้า และปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสอง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ และจะเกิดในกามและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิสิบเอ็ด องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุ
ต่อไปปฏิปุ
สิบหกหน้าสามห้าเก้า เอกสารหน้าห้าสิบเอ็ดเจ้าค่ะ
อืม สันนิษฐานคันธา
คันธา
จะเกิด
จะเกิด
ก็ต้องเป็น
กาม กามสองขาแล้วค่ะ
กามสองขา สังสยะตอนแรกแต่
รูปาไม่เคยเกิด
แต่รูปาไม่เคยไม่มี
ไม่มี
มีแต่เคยใช่ไหม
แต่เคยเจ้าค่ะ
เพราะรูปาเคย ก็อามันตาไป
เจ้าค่ะ
อืม กามสองขานะไม่ได้ขาเดียวนะกามสองขา
ขาหน้าให้
ไปกามซ้ำ
เจ้าค่ะ
นะ โอเคอ่านได้เลย
ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนายถะคันธายตนังอุปัชชิสติตัสสะตัตถะรูปายตนังอุปัชชิฏฐาติหรือว่าคันธายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลเบื้องต่ำสอง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิสิบเอ็ดสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ ต่อไปปัจจนิ
อาจจะมีรูปาคันธาค่ะ
รูปาคันธา
หนังสือหน้าสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเอกสารหน้าห้าสิบสองเจ้าค่ะ
อืม สันนิษฐานรูปา
ไม่เคยเกิดครับ
ไม่เคย สุทธาวาสก่อนเลยนะ
วาดมาก่อนเลยครับ
สุก่อนเลย
ครับ
ตามด้วยกมด
ตามด้วยกมดครับก็อารูปครับ
อรูปนี่เป็นกมดของรูปะ
รูปาครับผม
มาภูมิละกี่ขาเนี่ย
สองขาครับ
ภูมิละสองขา สันนิษฐานเสร็จแล้วก็สังสยะตอนแรกแต่
แต่คันธาจะเกิดครับ
แต่คันธาจะเกิดมี
เกิด ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีก็อามันตา
เอาอามันตา
ใช่ไหม
ครับผม
มันมีแต่ คันธาก็ไม่เกิด
ก็
ไม่เคยเกิด
ไม่เคยเกิด ก็จักไม่เกิดครับ
พอไปมันก็มีแต่คันธาก็จักไม่เกิดนะ
ไม่เกิด ครับผม
อืม นี่อันนี้ไม่เอา ก็มีทั้งสุทธาวาสทั้ง อรูป
อรูปครับ
อ่าอ่านได้
ครับ อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะรูปายตนังนุปชิตถะตัสสะตัตถะคันธายตนังนุปชิสติติรูปายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดคันธายตนะก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ อนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้าติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่
สาธุ
สาธุ
เจ้าค่ะ
ครับผม
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ต่อไปปฏิปู
หน้าสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อยเจ็ดสิบแปด เอกสารหน้าห้าสิบสามเจ้าค่ะ
อืม ปฏิปุนะ สันนิษฐาน คันธาจักไม่เกิด
ปัจฉิสาม
ที่สามเลยนะ
เจ้าค่ะ
ปัจฉิสามเลย แล้วก็มีกมด
ก็กมดของคันธารูปอสันรูปเจ้าค่ะ
อืม รูปอสัน อรูปนะ
เจ้าค่ะ
รูปกับอรูปเนี่ยได้สองเด้งนะ
เจ้าค่ะ
ในปัจฉิก็มี ในธรรมดาฐานะกมดก็มีใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อ่าได้สองเด้ง เนี่ย อันนี้คือกมด กมดของคันธานะ
เจ้าค่ะ
อืม มาภูมิละกี่ขา
สองขาเจ้าค่ะ
ขา ทั้งสยต้นแรกแต่
รูปาเคยเกิด
เคย ภูมิที่ รูปาเกิดได้เนี่ยหมาหมดเลย
เจ้าค่ะ
ก็จะมี กาฉิด้วยนะ
เจ้าค่ะ
กาฉินะอันนี้นะ
เจ้าค่ะกับลูก
อืม อืม แล้วก็ รูปสองขา
เจ้าค่ะ
รูปสองขาเนี่ยก็มีปัจฉิอยู่ในนั้นด้วยนะ
เจ้าค่ะ เพราะเขาพูดถึงผล
มีอสันอยู่ด้วยนะ
หนึ่งเจ้าค่ะ อาสันด้วยเพราะมีสูหนึ่ง
นะ อืมมีอสันอยู่ด้วยนะ
เจ้าค่ะ
นี่ตรงนี้ต้อง ต้องเขียนว่ารูปบวกอสันจะดี
เจ้าค่ะ
อืม แต่ก็ยังเว้นสุทธาวาสอยู่นะ
เจ้าค่ะ
ว่ารูปาเคยสุทธาวาสมองไม่ได้ อ่าแล้วตรงนี้ก็มี ตรง นะ
เจ้าค่ะ
อ้อม
กับพ่อ
แล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเรียกไม่ต้องง้อไปเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
<laughs> ทั้งแต่ตันที่สองรูปาก็ไม่เคยเกิด ไม่เคยก็ต้องสุทธาวาส
เจ้าค่ะ
แล้วก็อรูปสองขา
ลูก
มดอ
เจ้าค่ะ
อรูปสองขานี่ก็เป็นกมดของรูปานะ
เจ้าค่ะ
อ่าเราเขียนไว้ด้วยจะได้เห็นภาพ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
เป็นจิต บวกกมด
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อืม อืม ส่วนวิสัชนานะ กาฉิเราย่อไว้แล้ว ขยายเต็มว่ากามาวจเร ปัจฉิมาวิกานัง
ปัจฉิม
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ส่วน รูปอสันสองขาก็ รูปาวจรานัง
รูปาวัชรานัง
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็ตามด้วยนี่ สุทธาวาส สุทธาวาสานัง ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อรูปสองขาก็
อรูปานัง
รูปานัง นะ
เจ้าค่ะ
เอาละอ่านได้นะ
ปฏิโลมปุจฉายสวาปนายถะคันธายตนังนุปัชชิสติตัสสะตัฏฐารูปายตนังนุปัชชิถาติหรือว่าคันธายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดรูปายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนากามาวจเรปริปัจฉิมภวิกานังรูปาวจรานังเตสังตัฏฐะคันธายตนังนุปัชชิสติโนจะเตสังตัฏฐะรูปายตนังนุปัชชิถะ สุทธาวาสานังอรูปานังเตสังตัฏฐะคันธายตนันจะนุปัชชิสติ รูปายตนันจะนุปัชชิถะ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในกามภูมิและบุคคลที่เกิดอยู่ในรูปภูมิในภูมินั้น คันธายตนะจักไม่เกิดแต่รูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิและบุคคลที่เกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้น คันธายตนะก็จักไม่เกิดรูปายตนะก็ไม่เคยเกิดองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขบุคคลเบื้องต่ำสอง ที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในกามสุคติภูมิกับกามสุคติภูมิเจ็ด ปัจฉิมภวิกะโดยตรงปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิสิบเอ็ดปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม สุคติเหตุกะ บุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขะบุคคล
ผลบุคคลสี่
สี่ผลบุคคลสี่เจ้าค่ะซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิกับรูปภูมิสิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้าและอนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้า ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ อืม
อ๋อถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ เอาละ จบแล้วนะ สวดมนต์แผ่เมตตาพร้อมกัน อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเพสัตตาอเวราหุนตุ อะพยาปัชฌาหุนตุ อะนีฆาหุนตุ สุขีอัตตานังปริหรันตุ สาธุสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ
อ่ากราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้า
ขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์
ครับขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ